ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันมื้อนี้ วันที่ ยี่สิบห้า เนาะค่ะ ยี่สิบห้า สิงหาสองห้าหกเจ็ด กับการตามหาตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะคลิปนี้เป็นของสามนอยมัดรวมเด้อค่ะพี่น้อง อ่าลงสามนอยมัดรวม อ่าเมื่อวานนี้แนวทาง เดินไปจังใดมาจังใดเนาะค่ะพี่น้องเมื่อวานเนาะ ค่ะ อ่าแนวทางเฮาจับบ่เข้า แน่ปันใดเนาะค่ะพี่น้อง กะ แต่สายวิ่งสายรูด ได้เนาะค่ะได้อยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่แนวทางเฮาจับบ่เข้าค่ะ ของเมื่อวานนี้เนาะค่ะหะสุยอยู่พ่อปานนั้นล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จับเด่นถูกอยู่แต่ก็ถอยถอยลงถอยขึ้นเนาะค่ะถอยลงถอยขึ้นเป็นเบิดทั้งสามเซียนเลยเมื่อวานเนาะค่ะ กะแนวทางมีเขามีหลุดเนาะค่ะ สำหรับมื้ออื่นวันที่ ยี่สิบหก คือวันจันทร์มีลาวพัฒนาพร้อมเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นอ่า ไปตามกันต่อกับหลักหน่วยบนเนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วลาวพัฒนาชุด สิบหน่วยบนสิบหน่วยล่างของเฮาหลุดเนาะค่ะ เข้าเฉพาะชุดเต็มบนล่าง ของแอดเข่าอยู่ที่สองแปดตัวกลับ ของน้องต้าก็เข้าสี่ห้าตัวกลับบนเนาะค่ะ ของแอดเข่าตัวกลับล่าง แต่ชุดหลักสิบหลักหน่วยหลุดเนาะค่ะสิบหน่วยบนแล้วก็สิบหน่วยล่างหลุด หลักหน่วยก็เดินอยู่สองสูตรเนาะค่ะพี่น้อง ชนกันสี่สูตรหลุดเฉยเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นแนวทางมันกะบ่แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะค่ะแต่เขาเดินมายาวๆมาหลายงวดแล้วเนาะค่ะแอดก็คิดว่า บ่น่าหลุด แอดเน้นที่แปดสามออกแปดสองเนาะพี่น้อง ค่ะ อ่าถือว่าสูตรผิด จับ ก็ต้องผิดนำเนาะค่ะ แนวทางก็ อ่ามือวันศุกร์เข้าวันจันทร์นี่ก็ ใช่ว่าจะเดินต่อกะเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเป็นไปได้ทุกแนวแอดเว้าผิดเป็นไปได้ทุกแนวจะจะเดินต่อหรือจะหลุดเนาะค่ะเพราะว่าแอดก็บ่ได้การันฟันธงว่ามามาแล้วต้องมาต่อกันเนาะ ค่ะแนวทางกะมีเขามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะโอ้ยขออภัยค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้อง ขออนุญาตเอาใบคำเตือนออกก่อนเนาะค่ะ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งงานของมื้อนี้วันที่ยี่สิบห้าเบิ่งงานเมื่อวานก่อนเนาะค่ะว่า สูตรใดเดินแน่ไปจังใดมาจังใดเนาะค่ะ เลขติดบนล่างสามรอบสามนอย แอดว่างไว้ที่ศูนย์หกสองเนาะค่ะ น้อยแหลกมาศูนย์ทั้งสามตัวเลยค่ะพี่น้อง ศูนย์สามแล้วก็ศูนย์ศูนย์เนาะค่ะ ไปในน้อยรอบปกติ เจ็ดสองหกห้าหก มาน้ำกันเลยเนาะค่ะมาน้ำกัน หกมาสองเทือสองมาเทือหนึ่งเนาะค่ะ ไปรอบ วี ไอ พี เนาะค่ะห้าอ่ะเก้าสามหนึ่งห้าสามเนาะ ค่ะบ่มี บ่มาเลยหลุดไปแล้วเนาะค่ะเป็นอันว่าศูนย์สามครั้ง หกสองครั้งเนาะค่ะ เฮาไปเน้นหกศูนย์สี่ออกศูนย์สามเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ เฮาของเฮามีหนึ่งหกหกหนึ่งผลออกที่สองหกเนาะค่ะ เอาไปต่อกันพี่น้องหกศูนย์เฮาก็มีหกหนึ่งเฮาก็มีเนาะค่ะ นี่แหละถ้ามันจะหลุดมันก็เป็นจังซี่ ของน้องต้าวางที่สี่กับหนึ่งหมู่บ้านเนาะค่ะ สี่บ่เกิด หนึ่งของเฮามีหนึ่งสี่หนึ่งสองเนาะ แล้วก็หนึ่งสะหาจงไว้แต่สามหนึ่งหนึ่งสามออกจ่อย เนาะค่ะสี่ห้าเราก็มีเนาะค่ะเฮาบ่มีหาหกหกห้า ห้าสี่พี่น้องนี่แหละเนาะค่ะ อ่าหนึ่งมาอยู่หนึ่งครั้งเนาะค่ะ หนึ่งมาอยู่หนึ่งครั้งเนาะค่ะ อ่าของเซียนสารคามวางที่ห้ากับเจ็ดเมื่อวานเนาะค่ะ หากับมาอยู่สองรอบเนาะค่ะที่ ห้าหกและห้าสามเอาพี่น้องเบิ่งดูค่ะว่าเอ็ดว่าคือว่าห้าเจ็ดเซียนก็วางห้าสองก็วางแต่ออกห้าหกกับห้าสาม ถ้ามือมันจะจับกันบ่ได้มันก็จะเลาะอยู่ข้างๆจังซี่เนาะค่ะ เลาะอยู่น้ำข้างๆ อ่าบ่ไปไกลพี่น้องขึ้นแต้มลงแต้มคือจังแอดเว้าตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนาะค่ะ ขึ้นแต้มลงแต้มบ่ไปไกลค่ะบ่ไปไกล อ่าเอาไว้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ เลขติดบนรางมื้อนี้จังไปเบิ่งน้ำกันว่าได้ตัวใดเนาะค่ะมาได้สามรอบสามนอยเด้อค่ะพี่น้อง อ่าสามรอบสามนอยเนาะค่ะนอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี เนาะค่ะ มื้อวานนี้ก็ถือว่าเดินแบบ เต็มที่อยู่ค่ะ อ่าศูนย์หกสองมาน้ำกันเลยเนาะค่ะมาครบเลย หกกับมาสองครั้งศูนย์สามครั้งสองมาอยู่ครั้งหนึ่งจับคู่กันดี หกสองสองหกรอบปกติเลยเนาะค่ะ จังซี่ล่ะค่ะพี่น้องแอดก็เคยบอกพี่น้องอยู่เนาะตรงนี้ระวังเด้อค่ะ บ่ว่าจะเป็นลาวพัฒนากะไปดูดูค่ะ รัฐบาลไทยยังเคยไปเลยค่ะพี่น้อง จิบน้ำเย็นๆจะค่ำเนาะค่ะพี่น้อง แอดจักเว้าหยังเนาะพะนะ เอฟ ซี ว่าเนาะค่ะ บางครั้งแปดนาทีเฮาก็บ่มีแนวสิเว้าสู่พี่น้องฟังบางครั้งก็สาระบ้างบ่สาระบ้างก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อค่ะ แอดจิตวันนี้วางเด่นที่เลขติดบนล่างที่ศูนย์หกสองตัวเก่าเนาะค่ะ สูตรนี้ถ้าบ่ได้ห้าหนึ่งเจ็ดก็จะเป็นศูนย์หกสองมีสองตัวเท่านั้นพี่น้องบ่มีเป็นตัวอื่นเนาะค่ะ อ่าขึ้นอยู่กับรหัส ตัวรหัสที่เขามาบวกเขาเนาะค่ะเพราะว่าสูตรนี้ <coughs> ขออภัยค่ะ สูตรที่ได้ห้าหนึ่งเจ็ดกับศูนย์หกสองนี่ แอดเอารหัสจาก วี ไอ พี ปกติและพิเศษ เขาเอิ้นอีหยังคือพี่น้องถอดออกมาน้อยละตัว มาบวกกันเนาะค่ะมาบวกกันแล้วก็มาบวกกับคงที่ของสูตรนี่ มันก็เลยสามารถไปได้ทั้งสามรอบสามน้อยบ่พี่น้องว่ามันเกี่ยวกันบ่ค่ะแอดเสียว่าเกี่ยวแอดก็เลยเฮ็ดแกะสูตรพิสดารขึ้นมาเนาะค่ะบ่คือหมู่ นะคะ ค่ะวันนี้ เลขติดบนล่างสามรอบสามนอยศูนย์หกสอง วิ่งรูดตัวเด่นของแอดจับศูนย์กับแปด ศูนย์สามศูนย์สี่แปดสามแปดสี่ สามตัวหางเดียวคือเจ็ดศูนย์แปดเนาะค่ะ ของน้องต้าวันนี้วางเด่นที่สามกับสี่ สามห้าสามหกสามสองสี่ห้าสี่หกสี่สองสามตัวหางเดียวคือ สามสี่เจ็ดเด้อค่ะ ไปเบิ่งของเซียนน้ำกันเนาะ ว่างตัวเก่าปะค่ะ เซียนว่างห้ากับหกเนาะค่ะห้าตัวเก่า ห้าศูนย์ห้าแปดหกศูนย์หกแปดสามตัวหางเดียวคือห้าเจ็ดหก สามรอบมือนี้สิมาบ่พี่น้อง เดี๋ยวแอดจะยกกล้องขึ้นให้พี่น้องแคปเอาเนาะค่ะ อ่าเพื่อแนวทางมันเดินเนาะ แนวทางก็มีเขามีหลุดเด้อค่ะพี่น้องว่าว่าจะเป็น สามนอยมัดรวมหรือว่าลาวพัฒนาฮอดรัฐบาลไทยเนาะค่ะ พี่น้องแคปเอาเด้อค่ะเอาไว้เถอะเบิ่งเนาะเพื่อแนวทางเฮาเดิน พี่น้องเขามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเด้อค่ะ แนวทางของเฮาก็มีเขามีหลุดธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้ว กราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเด้อค่ะที่เขามารับชม กะขอให้เฮงให้ปังเนาะค่ะ กะสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้สากรขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ